อ๋อ มันมีประกาศโรดโชว์แล้วใช่ไหมก็เมื่อวานเขาก็มีแบบว่าซ้อมเต้นอะไรอย่างงี้กันก็เป็นครั้งแรกที่แบบสิตาลาซ้อมเต้นเพื่อที่จะต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะคะ <laughs> แบกหน่อย <laughs> มาสิ <laughs> เป็นครั้งแรกที่สิตาจะต้องลาซ้อมแบบไม่เคยอยากจะแบบมาซ้อมสายหรือขาดซ้อมเลยแล้วเป็นครั้งแรกที่ลาแล้วเหมือนเร็วๆนี้เชียงใหม่จะมีงาน เอ่ม chiangmai design week แล้วสิตาแล้วที่เรียนสิตาจะไปแสดงผลงานกัน สิตาก็เลยต้องรีบปั่นแล้วเหมือน port ของสิตาก็จะมีสิ่งที่เป็นสามมิติด้วย สิตาต้องทำชิ้นนั้นอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นสามมิติใน port สิตาแต่จะไม่บอกว่าคืออะไร ก็เลย เพื่อนๆก็เลยแบบว่าแนะนำว่าสิตาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอางานไปโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็น port ของเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าการเอางานไปโชว์ก็แบบ เหมือนเอาไปเก็บ port ได้ด้วยคิด concept อะไรเงี้ยแล้วเสือบอกเอ้ยไม่ว่างเดี๋ยวแบบว่าวันนี้ก็ต้องมี cast เกมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ายุ่งอะไรเงี้ยเขาก็แบบไซโคหนักมากว่าคืนเดียวก็เสร็จ2วันก็เสร็จเนี่ยวันที่4เนี่ยมันจัดวันที่4เนี่ยเมื่อวานวันที่เท่าไหร่นะวันที่1มีเวลาแบบ3วันเพราะว่าวันที่4โชว์ใช่ไหมวันพรุ่งนี้ติดตั้ง ติดงาน ยังไงก็ทันแล้วไอ้เราก็แบบ โห ก็เชื่อเพื่อน <laughs> ก็เลยทำงานทำชิ้นงานเพื่อที่จะไปโชว์ในงาน chiangmai design week วันนี้พี่ไม่หลุดเลย <laughs> แอบหลุดช่วงแรกๆอยากช่วยลูกสาวปั่นอะไรคะปั่นแรงหรอ อยากแรงเหมือนกันนะ ใช่งานวันที่4เริ่มวันที่1ช่วงนี้เหนื่อยไหม ก็ ชิลชิล <laughs> ชินแล้วมากกว่า ก็นั่นแหละก็เลยปั่นงานของสำหรับที่จะต้องเอาไปแสดงโชว์แล้วก็ปั่นแล้วเหมือนเมื่อคืนอะ ก็ปั่นตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองจนถึง สองทุ่มในที่เรียนพิเศษเพราะว่าเราลาเรียนใช่ไหมเราทำงาน ปั่นถึงสองทุ่มกลับมาทำต่อที่นี่จนถึงประมาณสักตีสอง ตีสองก็ได้ยินฟ้าใสกับคานิงเล่นเกม <laughs> ก็เลยลงไปเล่นด้วยยาวลากจนถึงตีห้า ตีห้าก็ขึ้นมาทำงานต่อจนถึง6 โมงเช้าแล้วเหมือนพอ6 โมงเช้าใช่ไหมวันนี้สิตาก็ต้องออกไปดูสตูที่จะต้องติดงานว่าต้องติดตรงไหน ไปวัดไซต์อะไรอย่างเงี้ย ไป ตั้งแต่กับ9 โมง <laughs> คือแบบวันนี้นอนน้อยมากๆจริงๆแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรพอแบบว่า ไปดูสถานที่ที่จะต้องแบบ ติดงานหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็เลยได้กินกาแฟตอนเช้าทุกคนก็น่าจะเห็นรูปอะไรเงี้ยก็แบบเพื่อนๆก็พาไปกินกาแฟซึ่งมันก็คือตรงช้างม้อยที่สิตาแบบเคยถ่าย MV ที่แบบว่าตรงนี้เป็นร้านกาแฟตรงข้ามเป็นร้านจักสานอะเครื่องจักสานอะ นั่นแหละแล้วกาแฟอร่อยมาก ใช่แล้ววันนี้ก็เลย พอไป วัดงานไปเคลียร์พื้นที่กวาดพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็กลับที่เรียนไป ทำงานต่อ ก็ตอนนี้ 90% แล้วค่ะ ก็คืนนี้น่าจะ เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยคิดว่าพรุ่งนี้ น่าจะเสร็จนะ แต่พรุ่งนี้น่าจะย้ายงานไปทำที่สตู ตี 5สมคำล่ำลือ <laughs> ไม่ทำหลายอย่างเล่นเกมด้วยดูทีวีด้วยอะไรอย่างนี้ นั่นแหละก็เดี๋ยว กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะขนไปทำที่นู่นตอนเช้าๆแล้วก็หลับตั้งแต่ตอนนี้เลยดีไหม โตเกียวรีเวนเจอร์เข้าลงแล้วดูแล้วทุกสิ่งอย่าลืมดูได้เดี๋ยวจะหาวันว่างๆไปดูนะคะวันว่างๆก็ทุกคน <laughs> ถ้าแบบแวะเวียนไปแถวงาน Chiangmai Design Week ก็อย่าลืมไปดูงานของสิตานะคะหาเองไม่บอกว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เก่งมากค่ะ